สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีสุผู้สุคนเด้อจ้า แม่ต่ายไปรับกล่องพัสดุมาแต่บ่ได้เอ่อยังบ่ทันได้มาทำรีวิวเนาะจ้ะพี่น้องค่ะเพราะว่าก็ทั้งฝึกงานทั้งไปโรงเรียนอีหยังพร้อมจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ หลายภารกิจหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะเอ่อ มื้อนี้ก็เลยจะเอ่อมารีวิวอันนี้เนาะจ้ะหนูซื้อหยังมาให้ลูกเนาะจ้ะมาเบิ่งกัน ซื้อ เป็นชุด โอเวอร์รนะพี่น้องค่ะ นี่เนาะจ้ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ของลีน่าเนาะจ้ะ นี่ ใส่เอาใส่ใหญ่จักหน่อย เนาะจ้ะอันนี้เพราะว่าเอาไว้เพื่อปีหน้าปีปีปีหน้าปีถัดไปอหย่างจั่งซี้เนาะจ้ะ นี่มันก็เอ่อ เขาเรียกว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง กันฝนกันหิมะกันลม เนาะจ้ะ นี่จ้ะ นี่มันจะมีตามรูปเลยเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย อันนี้ก็ประมาณ นี่ ประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวจะมาให้ลีน่าใส่ให้เบิ่ง ส่วนอ้ายก็ได้คือกันเนาะจ้ะ โอ้ย นี่ ส่วนอ้ายก็ได้คือกัน ของน้องจะเป็นสี สี สีชมพูเป็นเสื้อเนาะจ้ะ ส่วนอ้ายก็จะออกเป็นสีฟ้า ฟ้าเขียวเนาะจ้ะ นี่ก็เช่นกันจ้ะ นี่ นี่ก็คือกันเนาะจ้ะ นี่เนาะ มันหนาเลยพี่น้อง นี่ นี่ อันนี้ก็จะมีที่เป็นรัด ที่เราเอ่อสวมรองเท้าเข้าไปยังซีนบ่ละจ้ะเนี่ย ใส่แล้วก็จะล็อกหม่องรองเท้าเพื่อบ่ให้มันหลุดอีหยังจั่งซี้นะ แล้วก็มันก็จะเข้าไปจั่งซี้เนาะ <coughs> ถามว่าสุดจั่งซี้มันแพงบ่แพงจ้ะพี่น้องแต่เราก็เอ่อต้องซื้อให้ลูกเนาะเอ่อ เพราะว่าอันก็จะเอาไว้เสริมถ้าอันนั้นเปียกแล้วก็จะมีอันนี้อันนี้มันก็ เอ่อแต่อันนั้นจะหนากว่าอันนี้อยู่พี่น้อง เอ่อ อันนี้มันก็หนาคือกันแต่ก็บ่หนาเท่าอันนั้นเนาะจ้ะ ที่สุดแต่สีชมพูกับสีดำนั่น อ่ะแม่เมลี่นะมาใส่ลองดูด้วยลูก อืม ใส่ลองดูดิลูก แม่จะเอากล่องอันนี้ออกเลยโอ๊ย เอากล่องอันนี้ออกก่อนพี่น้อง
Wow.
อืม Här, vad är Melina?
Hörlurar.
Ja. Man kan sitta ner och göra den. Här, varsågod Melvin. เอาใส่ใส่ลูก
Wow.
อันนี้มันก็จะใหญ่อยู่เนาะจ้ะเพราะว่าเด็กน้อยบ่ได้ใส่เสื้อกันเสื้อแขนยาวเนาะจ้ะ อันนี้ใส่ให้ท่านผู้ชมลองเบิ่ง หนูชอบไหมอะลูก Gillar du det?
Ja.
ไปแม่นวิน Gillar du det แม่วิ
Kolla!
อืม Har ni
Luvar.
nya overall så har ni ficka här. ใช่ไหมลูก นี่
Ja.
ไอกับน้อง <laughs> แล้วยางหมุนด้วยลูก Vänta. Kan ni göra så här, lyfta armarna så här ลูก ลองยกแขนขึ้นดิ
Two, two, beep, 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 beep,
สองข้างแล้วลูก
beep, beep,
โอ้ดี
beep, beep.
ใส่ได้ดีเลยลูกอืม อืม โอ้สวยจังเลย ชุดสวยจังเลย อ๋อ vad fin. You like it?
Yes.
You, li you like it?
Yeah.
You like gillar ni det?
Ja. Yes. Ja.
Ja. Vilken färg är din då, Nina?
Pink.
Vilken färg är din då, Nina?
Blå.
Ja.
Åh, vad fint. Ta av.
Ja. ลองถอดด้วยลูก ถอดเองได้ไหม <coughs>
Den är jättecool.
Jätteskön då, ลูก
Ja.
แม่วินบอกว่าใส่สบายเลย
Kan också jag rita?
อ๋อ
Kan jag få titta T V?
อ๋อ
Det mamma.
อ๋อ varsågod ลูก You like it?
Ja. Ja.
Okay. Bye bye.
Hej då. Hej då.